สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครเคยเล่น pubg ก็จะรู้ดีว่าเวลาเล่นไปนานๆสัก 5 นาที 10 นาทีปุ๊บ แสงไฟจากหน้าจอมันจะ drop ลง อันนี้ผมใช้ iphone 8 Plus นะครับ เล่นๆไปสักพักหนึ่งแสงก็จะ drop ลงเนื่องจากเครื่องมันร้อน frame rate มันก็ตกลงมาแล้วอีกอย่างเครื่องมันก็จะกระตุก lag เพราะว่าผมเวลาเล่นไปด้วยเนี่ยเราก็จะเสียบสายชาร์จไปด้วยเสียบอะแดปเตอร์แปลง ออกไปหูฟังออกไปสายชาร์จชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยเครื่องร้อนจัดแน่นอน วันนี้ผมจะมี อุปกรณ์ระบายความร้อนมือถือมานำเสนอให้เพื่อนๆดูหนึ่งตัวครับ อันนี้ผมใช้จนพังมาตัวหนึ่งแล้วนะ แต่คุณภาพมันดีมาก อันนั้นอะทำตกจนพัง มันชื่อว่า memo หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ memo รุ่น DL01 ราคา 269 บาท ถึง 289 บาท ราคาที่ผมหาดูล่าสุด หาซื้อได้ใน Shopee นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นทำความเย็นเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทำความเย็น คือมันสามารถทำความเย็นได้ในตัว มันไม่ได้ว่าใช้ตัวพัดลมเล็กๆตัวเนี้ยเป่าหลังเครื่องให้มันเย็นเหมือนตัวปกติทั่วไป ใช้ไฟยังไง ผมต่อ power bank ครับ ใช้สาย USB ต่อ micro USB อยู่ข้างหลังต่อปุ๊บเครื่องก็เปิด แล้วมันก็จะเย็นขึ้นทันทีเลย โดยมีพัดลมเล็กๆตัวเนี้ย หมุน 7,500 รอบต่อนาที คอยระบายความร้อนให้เราไปเรื่อยๆ ดูครับ ตรงนี้มันจะยืดได้ เห็นไหม แต่มีข้อเสียอยู่ก็คือ เวลาเราใส่เคสเนี่ย ผมใช้ UAG เนาะ เวลาเราจะเอาตัวเนี่ยเสียบเข้าไป เอาตัว cooling เสียบเข้าไปปุ๊บ คุณต้องถอดเคสเท่านั้นเพื่อที่ให้มันสัมผัสกับเครื่องโดยตรง เดี๋ยวผมถอดเคสให้ดูครับ แล้วใส่ให้ดู ตัวนี้ไอตัวระบายความร้อนเนี่ยมันจะค่อนข้างฟิตเปรี้ยกับ iphone 8 Plus เลย วิธีใช้งานนะครับก็คือถอดเคสออกก่อน ให้มันเหลือแต่หลังเครื่องเปล่าๆเพียวๆอย่างเงี้ยครับ แล้วเอาไอ้ตัวนี้ ใส่เข้าไป ดึงขายืดข้างล่างออกครับปึ๊บ มันจะฟิตพอดีเป๊ะกับเครื่องเราเลย แล้วเสียบสาย สาย micro USB เข้าไป ตรงตูด memo ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปปึ๊บ ปลายสายอีกด้านหนึ่ง เวลาผมเล่นอ่ะ ผมจะเสียบกับ power bank กันหัวร้อนได้ดีมากตัวนี้ เห็นปะครับ ไฟสีฟ้าทำงาน น้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ 135 กรัม ก็จะทำให้มือถือเราหนักขึ้นนิดนึง โอเค ตอนนี้เย็นมาเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เย็นเลยตัวอลูมิเนียมแพดตรงนี้ หน้าตา ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างหลังนี้เพื่อนๆได้ยินเสียงมันทำงานปะครับ มีเสียงให้พอรำคาญนิดหน่อย เครื่องก็จะสั่นขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย แต่ว่า ปกติเราเล่นอย่างนี้นะ แต่โดยรวมแล้วไม่ผมเปิดไจโรเล่นด้วยมันก็ปึ๊บปึ๊บซ้ายขวาก็ไม่ได้หนักขึ้นกว่าเดิม ข้างบนนี้นะครับจะมีไอร้อนออกมาเนื่องจากมันทำงานด้วย Peltier คือฝั่งหนึ่งมันจะทำความเย็นมากๆ แต่อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะสร้างความร้อนมาใช้พัดลมเพื่อระบายความร้อนมันออกไป โอเค ตอนนี้มือถือผมเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเย็นถึงขนาดว่า ถ้าเกิดเราเปิดอย่างนี้สักพักอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีไอน้ำเกาะขึ้นมาตรงนี้ คือ Peltier มันจะเป็นตัวเล็กๆทำความเย็นอยู่ตรงยี่ห้อ memo ตรงนี้นะ มันจะเย็น ไม่ว่าคุณเล่น 3-4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง หรือเล่นทั้งคืนอ่ะ ผมรับประกันเลยตัวเนี่ย ความเร็วเครื่องไม่ตกแน่นอน แสงไฟจากหน้าจอไม่มี drop ผมเล่นทั้ง indoor outdoor เอาออกไปเล่นข้างนอกบ้าน เล่นก็ไม่ถึงขั้นว่ากลางแดดนะ ข้างทางข้างอะไรเงี้ย ก็ใช้งานได้ดีดีมากๆ แต่โอเคมันค่อนข้างที่จะเกะกะ มันต้องมีสาย มันไม่มีแบตเตอรี่ในตัว ผมมี2อัน มีของยี่ห้อนี่กับของยี่ห้อโฮโก้ ไอตัวโฮโก้มีแบตเตอรี่ในตัวใช้งานไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะ เพราะว่าเย็นได้ไม่เท่าตัวนี้ แล้วตัวนี้ cooling pad มันใหญ่มาก มันแปะไปที่หลังเครื่องปุ๊บก็เย็นทันทีครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวโฮโก้ให้ดูเป็นตัวต่อไปนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆเปรียบเทียบกันเพื่อที่จะ ซื้อมากันหัวร้อนนะ บางคนเล่นๆไป เอ้ย พอแล้วว่ะจบแล้วเกมนี้ เดี๋ยวรอเครื่องเย็นก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่น โอเค ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเจอ ซึ่งทางฝั่ง iPhone เนี่ย เวลามันร้อนปุ๊บความเร็วมันก็จะตกอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะฉะนั้นซื้อครับ คุ้มมาก ราคาไม่เกิน 300 บาท แล้วก็กันหัวร้อนได้ ยังไงขอบคุณมากครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อุปกรณ์กันหัวร้อน